สวัสดีค่ะเพื่อน Socialcam เฟซบุ๊กทวิตเตอร์อินสตาแกรมและเอเวอรี่
จิกเบลที่อยู่ในโลกโซเชียลใบนี้พี่เล็กซี่
มาเจอกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้นึกครึ้มขึ้นมาอยากแจกของ อยากแจกของก็เห็นนี่ เห็นของตุ๊กตาตัวหนึ่งอยู่ในห้องนะ ปีหนึ่งจะกอดมันสักครั้งหนึ่ง วันนี้ก็คือหยิบมาแล้วรู้สึกว่าอยากให้คนที่ติดตามพี่เล็กซี่ อยากให้คนที่ ชอบดูคลิปพี่เล็กซี่ คนที่ชอบ repost คลิปของพี่เล็กซี่ วันนี้แจกนี่ให้หนึ่งตัว เขาเรียกว่าตุ๊กตาอะไรอะเมนปะหรือตัวอะไรไม่รู้แหละสักตัวหนึ่งเนาะอยากแจกให้เลย กติกาง่ายๆ ตามเลียนแบบนางหนูใบชานิดนึงแล้วกันเนาะนางหนูใบชาบอกว่า 3,000 ไลค์แจก พี่เล็กซี่ คิดว่าแฟนคลับพี่เล็กซี่คงกดไลค์ไม่ถึง 3,000 ไลค์หรอก หรอหรือถึงหรือไม่ถึง เอางี้2ไลค์ไม่ใช่2ไลค์น้อยไปอ้าว3ไลค์ไม่ใช่ น้อยไปอีกนะคะเอา2,000ไลค์2,000ไลค์แจกตุ๊กตาตัวนี้1ตัวนะคะ กติกาง่ายๆเลย ก็คือ กดไลค์กด repost แล้วก็ระบุว่าอยากได้ระบุว่า ชอบคลิปพี่เล็กซี่คลิปไหน แค่นี้นะคะ 2,000 ไลค์จับแจกเลย 2,000 ไลค์ก็เอาชื่อมาใส่โหลภาชนะแล้วก็แจกนะคะ ส่วนของชิ้นเก่าเนี่ยเดี๋ยวจะแจกประกาศชื่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวคืนนี้ขออนุญาตกลับมาจากการจัดรายการก่อนแล้วเดี๋ยวแจกนะคะ กับอีกอันนึง หรือว่าถ้าคนไหนไม่ชอบตุ๊กตา ฉันมีอันนี้ให้ เอาปะนะคะ เป็นหนังสือ Anatomy of Men นะคะ อันนี้เลิศนะเลิศนะ เลิศนะ พูดเลยนี่ เอาปะสนใจปะอันนี้ก็ 1,000 ไลค์ 1,000 ไลค์ให้ไปเลยนะคะ พร้อมซีดี เดี๋ยวขอหาซีดีก่อนว่าพี่เล็กซี่เก็บซีดีไปไว้ไหนแล้ว เก็บไว้ไหนวะ ซีดี ซีดี นั่นแหละ เดี๋ยวหาให้นะ แถวๆนี้แหละ อยู่แถวๆนี้แหละมั้ง ห้องน้ำปะไม่รู้นะคะงั้นก็แล้วแต่อันนี้ Anatomy of Men 1,000 ไลค์ ตุ๊กตาเม่นตัวใหญ่เท่าคนนี่ 2,000 ไลค์นะคะ ขออนุญาตเอากติกาของพี่นางหนุ่มใบชาสุดน่ารักของเรามาเป็นกติกาง่ายๆแล้วกันเนาะเดี๋ยววันหลังจะมาแจกต่อแต่วันนี้ ไปก่อน หมดเขตล่ะ หมดเขตเมื่อไหร่เอาหมดเขตเมื่อไหร่เอาหมดเขตเมื่อไหร่พูด ไม่ต้องหมดเขต หรอหรือหมด ครบ 2,000 ไลค์กับ 1,000 ไลค์แจก โอเค จบปึ้ง บาย